มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
นะครับ จบภายในพอ
อาจจะต้องผิดหวัง
หยิบเลยหยิบเลย
ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
ได้เลยครับ
รักด้วยการไม่หวัง
เวรศัลยกรรมนครพิงค์เป็นยังไงบ้างครับ
การอยู่เวรเหมือนการออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายที่หนักมาก
<laughs> cardio ใช่ไหม
HIIT ค่ะอาจารย์ฮิต
ฮิตเลยเหรอ เกี่ยวกับ Resident สันหน่อยครับ
<laughs> เหนื่อยหน่อยนะ
Resident สันสาย strong นะคะ
เล่นศัลยกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
น่ารักค่ะ น้องๆขยันมาส่องกล้องพี่ๆห้องส่องกล้องยินดีต้อนรับค่ะ
สามคำเกี่ยวกับ Resident สันนะครับ อึดถึกทน
ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ที่ต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
กระต่ายคิดยังไงกับ Resident สันนครพิงค์ครับ
ลุงลังมากค่ะอาจารย์
ขอสามคำ คิดไม่ออก สวยหล่อทน
ไอ้หยาอันนี้หนูมาแบกใน
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา